ติดตรงนั้นนิดนึง
อ๋อ
จะทำไงดีเอ่ย <laughs> อ๋อหลุดแล้วโอเคโอเคนิดเดียวเองนะฮะ ติดป้ายครับติดป้ายอย่างนี้แหเราติดป้ายนะฮะ
นอนเป็นฝ่ายเนาะ
อ่า
นอนนอนเป็นเรียน
เออไปบ้านฟังคุณบ้าง
อ่ะพานี้เราไปฝั่งฝั่งเดิมครับฝั่งนี้น่าจะเงียบๆแล้วนะ
ฟังคุณอาจจะขึ้นกว่า
ครับผม ฝั่งนู้นน่าจะคือกว่านะเราไปข้ามไปฝั่งนี้ก่อนนะครับ ระหว่างรอนะครับ โอเค มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ผักตบก็เยอะอยู่นะครับผักผักตบเยอะอยู่ เพิ่มเลย มีเรือด้วยตรงนู้นมีเรือด้วยนะฮะ อืม อ่ะมามุมนู้นนะครับ เป็นไงเอ่ยเห็นปลายัง เห็นปลาขึ้นยัง เงียบเลย
แดดฮ้อนแล้ว
<laughs> อ่า
แดดฮ้อนแล้วมัน
เงียบเลย
ลงเลย
อ่า
ใส่
ใช่ เงียบเลยมารอบนี้ ไม่มีเลย
แดดฮ้อนแล้วมันลง
ครับ
แดดเข้าไป
อืม ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยครับรอระหว่างรอบานุชเคลียร์แหก่อน นะกำลังกำลังไล่ๆเอา เอาเศษไม้เศษขยะเศษ อะไรออกก่อนครับ ช่วงนี้มาก็ยังไม่มีไอ้ ผักตบเยอะขนาดนี้นะครับ แต่ว่าวันนั้นที่มาฝั่งนี้ก็ตกไอ้หว่านแหได้เยอะอยู่นะครับหว่านไม่กี่รอบเองนะไม่กี่รอบ ตอนนี้บ่าวโน้ตกำลังเคลียร์แหอยู่นะครับเคลียร์แหอยู่
กำลังเชื่อแหอยู่ครับ
ครับ ยังไม่จบครับยังไม่จบนะฮะ อ่า รอกันต่อไปนะครับ เออ
แหค่อนข้างที่จะพันกัน
พันกันเนี่ยพันกัน ตรงนู้นครับปลาคืออยู่นู้นนะตรงนู้นเลย ใกล้ผักตบ
เอามุมนี้
อ่ะ อ่ะ อย่าบอกน้องบอกอย่าเอามุมนี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายมุมนี้ นะครับอ่ะ รบอ่ะพี่เริ่มครับไปแล้วครับ โอเค อืม เป็นไงเอ่ย มีเรื่องบ้างไหม
ได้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 
ได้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 บอกได้ได้
เห็นแล้ว
ได้ได้ได้โอเค
โอ้น่ะ
โอ้ โอ้ อันนี้ โอเคเลยครับโอเคเลยอ้าวมาแล้วครับอ้าว
ไป
กี่ตัวครับโอ้ตัวใหญ่ครับโอ้สองตัวสามตัว โอ้ตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่มากนะครับ
นิลใหญ่ครับตอนนี้เราได้นิลใหญ่ครับ
อื ม สุดยอดสุดยอด
คือบุรุง
อ่า
โอ้ยไงวะ
อ่าอ่าโอ้ ตัวนี้สามนิ้วนะสามนิ้วครับ โอเคเลย อ่า อ่ามือเก็บมือเก็บมือเก็บ
แต่รุ่นแต่รุ่นนี้บ่ติดต่างเนอะ รุ่นนี้
<laughs> โอเคเลยโอ้
รุ่นนี้ด่างตัวที่ใส่อยู่หน้าห้องก็เอาบ่อยู่
ได้ครับ นั่นแหละ เออ อืม โอเค
ด่าง ด่างสี่เส้นหาเส้นมันมันต้องด่างสี่เส้น
อ่า อ๋อดังสี่เซน <laughs> ดังสี่เซน <laughs> ดักดัง อ่า โอเค อืม ติดป้ายไม่รู้ติดตรงไหนนะครับอย่าโลกันนิดนึง
โอ้ยมันบอก
นะ ยกไม่ได้นะครับติดเทคนิคนิดนึง
เอาลงไหม
อืม